เอาแล้วครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยนะวันนี้ผมจะมาเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าตอนเนี้ยมันมีกิจกรรมของวันคริสต์มาสนะก็จะมีกิจกรรมอะไรเข้ามาหลายอย่างก็จะมีแมลงชนิดใหม่ที่เข้ามาแล้วก็มีกิจกรรมลดระยะเวลาการเกิดของ Ant-Man กับอ่าตัวนี้ครับผมเขาเรียกอะไร Honeydew นะฮะแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับคือตอนเนี้ยมันจะเปลี่ยนจากฝนตกเป็นหิมะตกแล้วก็เวลาหิมะตกเนี่ยครับมันจะมีค่าเท่ากับฝนตกเลยแต่ว่ามันจะไม่ทำให้มดของเราเนี่ยวิ่งช้าลงนะฮะปกติเวลาฝนตกมดของเรามันจะวิ่งช้าลงใช่ไหมแต่อันนี้คือมันก็จะวิ่งปกติครับผมแต่จะเปลี่ยนจากฝนเป็นหิมะแค่นั้นเองครับแล้วก็ในกิจกรรมนี้เวลาฝนตกแล้วเนี่ยจะเพิ่มโอกาสการได้รับแมลงระดับหายากหมายความว่ายังไงหมายความว่าเราจะมีโอกาสที่จะได้รับแมลงปอในช่วงฝนตกมากขึ้นกว่าเดิมอ่าปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะได้แมลงปอฝนต้องตกใช่ไหมฝนต้องตกแล้วเราก็ต้องอ่าทำการสุ่มสุ่มมาแล้วจะได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงอีกเหมือนกันแต่คราวนี้คือเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะเพิ่มโอกาสในการที่จะได้แมลงปอหรือแมลงระดับหายากๆอ่ะคือแค่เพิ่มโอกาสนะไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ชัวร์แต่ตอนที่ผม stream เนี่ยผมเห็นมีน้องๆบอกว่าโอ๊ยพี่ครับหิมะตกบ่อยมากช่วงนี้แล้วผมก็สุ่มผมได้แมลงปอสองตัวบางคนก็สามตัวบางคนโอ้โหผมสุ่มได้สี่ตัวติดอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเขาโม้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันครับว่าหิมะตกเนี่ยเราจะได้แมลงปอแบบที่เขาโม้กันหรือเปล่าเราจะมาลองรอฝนตกเออรอหิมะตกเลยกันรอหิมะตกสักห้าครั้งนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเรียกแมลงในหิมะตกห้าครั้งเนี่ยเราจะได้แมลงปอสักกี่ครั้งนะก็อืมที่จริงเนี่ยถ้าหิมะตกตอนเช้าผมไม่แน่ใจว่าเอ้ยฝนตกตอนเช้าผมไม่แน่ใจว่าจะมีแมลงปอออกหรือเปล่าเพราะว่าในตารางการเกิดของแมลงอ่ะมันต้องฝนตกแล้วก็ต้องเป็นตอนกลางคืนด้วยแต่มีบางคนบอกว่าฝนตกตอนเช้าก็ได้ครับแต่ผมคิดว่าฝนตกตอนเช้าก็น่าจะได้แต่นั่นแหละฮะมันก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ได้น้อยนะแต่ตกกลางคืนก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ได้เยอะอะตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรครับเราต้องรออย่างเดียวฮะรอจนกว่าจะมีหิมะตกเดี๋ยวเราจะลองสมมติฐานนี้ดูว่าจะมีแมลงระดับหายากออกมาจริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามารอกันฮะโอเคครับเรารอกันมาหลายวันกว่าฝนจะตกนี่คือฝนตกรอบแรกนะครับผมเราเรียกฟีโรโมนเลยปึ๊บแมงปอไหมฝนตกตอนกลางคืนด้วยนะตรงตามเงื่อนไขนี่ไงแมงปอไหมล่ะมึงเอ้ยอืม Tiger Bee ไหนไหนบอกว่ามีโอกาสได้แมลงระดับสูงมาเอ้ยแต่ว่าผมเห็นคนในกลุ่มอะน้องๆในกลุ่มแม่งได้แมงปอเยอะมากแบบเอามาทำเป็นสามดาวแบบ สามสี่ ตัวเลยนะ <laughs> คือมันต้องได้ได้เยอะเบอร์ไหนมาถึงเอาเอามาฟิวชั่นกันได้แบบสามดาวหลายตัวขนาดนั้นอะเออมันต้องได้เยอะเบอร์ไหนวะคือแบบอืมโอ้ยรอบแรกก็ไม่ค่อยจะดวงแล้ว <laughs> แต่ดีหน่อย อ่า มดของเราวิ่งเร็ว เราไม่ต้อง รอมันไง เรา เราสามารถ ฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเร็วไง แล้วเราเรียกอีกได้เลย เราไม่ต้องรอ เหมือน เหมือนรอบเวลาฝนตกปกติ มันจะเดินช้าใช่ไหมกว่ามันจะเดินมาฆ่าเสร็จฝนหยุดพอดี เดี๋ยวเราเรียกอีกรอบนึง ผมจะเรียกด้วยกันสักห้ารอบด้วยกันนะ ว่าในห้ารอบเนี้ย จะมีแมงปอออกมาสักรอบไหม ไม่มีอีกแล้วครับ รอบที่สอง โอ้โห เนี่ยฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้ว โอ้โห ผมต้องรออีกกี่วันวะเนี่ยกว่าฝนจะตก เออ ซึ่งส่วนใหญ่ฝนมันตกตอนเช้าครับ ผมก็ลองเรียกดูแล้ว แต่ผมไม่ได้อัดก็ไม่มีแมลงปอออกมาอยู่ดีอะ ผมอยากเห็นแมลงปอสักหนึ่งครั้งอะ แค่นั้นเนี่ย แล้วมันระดับสูงตรงไหนเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกนี้มันก็แค่ระดับ uncommon ครับผม นะ ระดับกลางๆอะ เออ ระดับสูงมันต้องแรเว้ย แต่ก็ยังบอกอะครับ อย่างที่ว่ามันมีโอกาสที่จะเกิด ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดชัวร์ๆ แค่มันมีโอกาสที่จะเกิดเพิ่มขึ้นนะฮะ ซึ่งเราดวงไม่ดีพอหรือเปล่า ขนาดเขาเพิ่มโอกาสให้แล้วนะ กูก็ยังไม่ได้อีก โอ้โห อะไรมันจะโหดร้าย ขนาดนี้ เฮ้ย เสร็จแล้ว ตัวที่สอง โอเค เดี๋ยวเรารออีก สามรอบแล้วกัน เรารออีกสามรอบแล้วกัน ซึ่งผมจะทดลองอยู่ประมาณห้ารอบนะ ผมจะทดลองห้ารอบด้วยกันว่า ในห้ารอบนี้เนี่ย มันจะมีแมลงปอออกสักครั้งหนึ่งไหม นะ ถ้าไม่มีแมลงปอออกสักครั้งหนึ่งเลยเนี่ย แสดงว่า เราต้องดวงซวยแน่เลยอะ หรือไม่เขา เขาก็โกหกเราว่าหิมะตก แล้วจะมีโอกาสได้แมลงระดับสูง <laughs> เออ อ่ะ เดี๋ยวไปรออีกแล้วกันครับผม อ่า โอเคครับ ตอนนี้ฝน เอ่อ หิมะตกอีกรอบนึงแล้ว แต่มันไม่ใช่ตอนกลางคืนนะ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนคืนหรือตอนเช้าก็ช่างครับผม มันสามารถมีแมลงปอออกมาได้ เอ่อ เคยมีคนบอกผมว่าเขาเรียกแมลงปอได้ตอนฝนตกตอนเช้านะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกัน นะ ปึ๊บ ว่าเราจะเกลือหรือเปล่า อันนั้นไงเห็นไหม เห็นไหมฮะ เฮ้ย ได้จริงๆด้วยว่ะ มีแมลงปอออกมาตอนเช้าได้ครับผม โอ้โห เราแสดงว่ามันเพิ่มโอกาสจริง แสดงว่าสมมุติฐาน เอ้ย ไม่ใช่สมมุติฐาน ไอกิจกรรมคริสต์มาสที่เขาบอกว่าหิมะตกแล้วจะเพิ่มโอกาสได้แมลงระดับแรเนี่ย มันเป็นจริงครับผม ขนาดตอนเช้ายังมีแมลงปอออกมาได้ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ผมคิดว่านะ ตอนกลางคืนจะมีโอกาสที่ได้เยอะกว่าตอนเช้า แต่ตอนเช้าก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนกัน แต่โอกาสน้อย ครับผม แต่ว่าอันนี้คือตอนเช้าแล้วยังมีแมลงปอออกมาได้ ก็แสดงว่า มันเพิ่มโอกาสให้เราจริงๆนะฮะ ที่จะได้แมลงระดับสูง เฮ้ย ผม แต่ผมจะไม่เก็บนะ ผมเรียกให้คุณดูเฉยๆ ผมจะไม่เก็บเพราะว่าผมไม่ใช้แมลงปอครับ ผมไม่ใช้แมลงปอในช่วงนี้ นะ เดี๋ยวเรา เพราะว่า เพราะว่าแมลงปอมันไม่รู้ดิ ผมคิดว่า มันยังไม่โหดอะ โอเคเราคิวไปเลย แล้วเราเรียกรอบที่สองครับผม เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่รอบที่สอง รอบที่สี่ดิ มีไหม โอ้โห แมลงตด เฮ้ยต้องเก็บ แมลงตดต้องเก็บ อันนี้คือรอบที่สี่นะ เฮ้ย เอาแล้วไง ช่องเต็มว่ะ แมลงตดนี่อยากเก็บมาก อยากเก็บมาก แล้วจะทำไงอ่ะ ดูดิ โอ้โห งั้นต้องเก็บ เก็บขาแล้วล่ะ ไม่ ไม่เก็บแล้ว เพราะว่าผมจะทำ ตัวทองเหรอวะ เราจะทำแต่ตัวทองเหรอ แมลงตดต่อไปเนี่ย น่าจะต้องทำแบบนั้นนะครับผม โอเค ผมไม่เก็บขาแล้วกัน เฮ้ย เสียดายว่ะ อยากเก็บมันอะ แต่เราไม่มีช่องใส่เว้ย ก็นะ ไม่เป็นไรครับผม วันหลังค่อยฟาร์มใหม่ก็ได้ วันนี้เราเก็บขามันไปก่อนก็ได้ นี่วิธีการฟาร์มแมลงตด ยืนรออย่างนี้ฮะ รอมันตดครับผม มันหลบไม่ยากฮะ แมลงตดมันหลบไม่ยาก เนี่ยฮะ เราก็แค่ดูจังหวะมันครับ นี่ครับ มันหลบไม่ยาก มันหลบไม่ยาก แต่ดูดีๆล่ะ เอ้า นี่ไง เห็นไหม ดูไม่ดีก็จะตายอย่างเงี้ย โอ้ย อ่ะ คลิปแมลงปอ แล้วมาต่อกันเลยนะครับผม กับการเรียกแมลงปอเนี่ย อันนี้คือผมไม่สามารถรอ รอฝนตกแล้วเรียกแมลงปอให้คุณผู้ชมดูแล้วอัดคลิปได้ คือมัน มัน ผมไม่รู้ว่ามันจะตกตอนไหนอะฝน แต่ว่าผมจะสรุปอย่างนี้นะครับว่าใน อ่า ฝนตกในช่วงนี้ก็จะกลายเป็นหิมะใช่ไหม ในช่วงหิมะตกในช่วงนี้ครับ จะมีโอกาสได้แมลงดีๆเพิ่มขึ้นจริงๆ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย แมลงปอจะมีโอกาสได้เยอะในการ อ่า เรียกมันออกมาคือฝนตกตอนกลางคืนใช่ไหม จะมีโอกาสได้เยอะ แต่ในตอนเช้าก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนกัน แต่โอกาสได้จะน้อยมาก ซึ่งผมทดลองเรียกแล้วเนี่ย หลายครั้งนะ ผมลองเรียกแมลงออกมาหลายครั้งตอนที่มีหิมะตก ตอนกลางคืนจะสังเกตว่าไม่ค่อยได้แมลงปอเลย แต่ เอ้ยไม่ใช่ ตอนเช้าที่หิมะตกจะสังเกตว่าผมไม่ค่อยได้แมลงปอเลย แต่ตอนกลางคืนที่ผมเรียกมันออกมาเนี่ยจะได้แมลงปอนะครับ ที่ฝนตกนะ ที่ฝนตกย้ำว่าที่ฝนตกด้วย แต่ตัว ตัวนี้ครับผม ตัวนี้คือผมเรียกมันออกมาตอนที่ฝนตกตอนเช้า แม่ ผมอัดคลิปไว้แล้วแบบ ลืมเปิดหน้าจอ ลืมเปิดหน้าจอเกมอะ ลืมแคปหน้าจอเกมอะ มีแค่หน้าตัวเองนั่งโม้อยู่ เออ เอ๊ะ ทำไมแบบ ช่องเรามันเหมือนจะไม่ค่อยน่าเชื่อถือ <laughs> เออ แต่ว่าอันนี้ผมอยากบอกจริงๆว่ามันเรียกออกมาตอนเช้าแล้วมันได้นะครับ ซึ่งไอ้แมลงปอเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องเรียกตอนกลางคืนเท่านั้นนะ ที่มีฝนตก ตอนเช้ามันก็มีโอกาสจะได้เหมือนกัน แต่มันมีโอกาสที่จะได้น้อยนะครับผม อ่ะ แต่วันนี้คลิปที่ผมมาทำในวันนี้ก็คือ ถ้ามีหิมะตกแล้วเนี่ย เราจะมีโอกาสได้แมลงปอเยอะขึ้นจริงหรือเปล่า อันนี้ผมสรุปให้เลยนะว่าจริง มีโอกาสการได้แมลงปอจริงๆ เยอะขึ้นจริงๆ แต่ ทั้งหมดนี้ก็คือการสุ่มครับ ซึ่งเกมนี้การสุ่มแม่งไม่แน่นอนเลยนะฮะ การสุ่มของเกมนี้คือการสุ่มจริงๆนะครับ ปกติการสุ่มมันก็ไม่แน่ไม่แน่นอนอยู่แล้ว แต่เกมนี้แม่งยิ่งกว่าไม่แน่นอนอีก กูไม่รู้จะไปเอาความแน่นอนอะไรได้จากเกมนี้นะครับ บางอย่างจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ ขนาดคุมกำเนิดยังเกิดเลย เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้คือ การสุ่มล้วนๆครับในเกมนี้ ซึ่งตอนหิมะตกก็ เขามีโอกาสได้แมลงปอเพิ่มจริงๆแหละ แต่มันก็แล้วแต่ดวงของเราว่าจะสุ่มได้อยู่หรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวง สรุปว่า จริง มีโอกาสได้แมลงปอเพิ่มจริง แต่ไอหินวิเศษอะ ผมคิดว่าไม่จริง <laughs> ไอหินวิเศษผมคิดว่าไม่จริง โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แหม ถ้าฝนตกนี่จะเรียกให้ดูอีกสักทีนึงนะ แต่ฝนไม่ตกว่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปในเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องเราวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย